เฮ้ยในน้ำในในในนี้มีท่านเร็ว
เมียนเดียว
ในนี้มีท่าน ไอ้ยี่โพ
เฮ้ยเหี้ยยี่
เอาละครับก็ต้องกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับน้องในรายการ GAOYOD วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft กับพ้องเพื่อนอีกสองคนใครบ้าง เอาขวามือก่อนเลยอะ
โอ้ shit
ขวามือคือกูเนาะ
นี่นี่คนนี้
มึงอ่ะ ทำไมต้องเป็นกูวะไงได้คนนี้จีวาเมสั่งสวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเจซีโร่เองนะครับสมาชิกใหม่ครับ ตีกูหาพ่อ
จะตีทำไม
โอ้ยกูแหลก
โอ้จะตีมันโดนลูกหลงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นกูแหลก
แขกรับเชิญคนต่อไป
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็อยู่ผมลักกี้นะฮะจากช่อง Lucky Wants to Play ก็มึงไปไหน
ฮะ
เอ้ยเขาอยากจะแช่น้ำเล่นโอ้น้ำใสดีนะเนี่ย
อ่าเราเราจะมาเล่นโหมดอะไรกัน
เราจะมาเล่นโหมดเอาชีวิตรอดเอากี่วันดี
เออ
หลอดอาหารกูลดไปอันนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามึงมึงต้องเป็นคนถามแต่กูถามแค่กูถามเฉยเลย
จะไป
สลับหน้าที่กันน่ะดีแล้วไอ้ผี
ผมต้องเป็นคนถาม
เออนั่นแหละที่หนึ่งร้อยวันเนาะ
เราจะมาเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันคำเตือน
อย่างแรก เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยอย่างแรกคือเราต้องตัดไม้ก่อนใช่ไหม
นี่กี้กี้
ว่า
อยากเห็นอะไรปะ
ขอ อะไรเนี่ย
เห็นอะไร เอามาไหม
อะไรวะ
ไม่รู้กูไปเจอกูไปเจอมันตรงนู้นน่ะ
อ๋อไฟแช็กแน่นอน
เออเฮ้ย
อย่าไปจุด
เฮ้ยอย่างแรก
นี่
เฮ้ยเอาชีวิตรอดคือเราต้องตัดไม้กันก่อนใช่ไหมเอาโทษโทษ
เอาเอา
ตีกูทำไมเรา
วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันคำเตือนก่อนกดคลิปเอาแบบจริงจังไหมเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันน่ะ
เฮ้ย
ไม่ต้องก็ได้มั้ง
จริงจังเลยจริงจังเลย
โอเคไม่เป็นไร
บอกเลยว่าหนุกไงเฮีย
ไอ้เหี้ยสงสารกูด้วย
ไม้ทำลายป่า
ว่าแต่กล่องอยู่ไหนวะ
กล่องต้องอยู่ไหน
นะกูแดกกูแดกขนมแม่งให้หมดก่อนดิ กูจะได้ไปตรงอันนี้
ทำให้เลยนะ
กูกำลังตัดไม้อยู่เลย
จะได้ตัดเร็วๆขึ้นนิดนึงไง ชุบชุบชุบ
อ่าฮะ thank you for that
เฮ้ยไม่ต้องทำเพื่อคนอื่นหรอก <laughs> ทำอีโต้แม่งเลย <laughs> ทำเพื่อ
วิอาหารเดี๋ยวมีไข่ด้วย
ไอ้
ตบหมูไม่ตาย
ฟาร์มไม้ดีกว่าจังหวะนี้เพราะว่า มันเรามีเวลาจำกัดนะ
แล้วที่แน่คือเซฟมันหายไปไหน
จำกัดแล้วด้วย กูมาอยู่อีกฝั่งนึงเนี่ย
ไม่มีอะไรนะ
มีไก่ด้วยแต่กูไม่ฆ่าเอาไม่มีลูกไก่
คือทำไป เค เอฟ ซี ซะ
ไม่
เค เอฟ ซี
ทำไป เค เอฟ ซี ซะอย่าไปสงสารเจ้าตัวสิ่งมีชีวิตเล็กๆน้อยๆของเจ้า
ไม่ มึงมันปีศาจ
ยิ่งกว่าปีศาจไง
ผี
เกิน
ใช่ปะ <laughs>
เราหิวมากๆแล้วเราก็กลางคืนแล้วด้วย
ที่แน่กูหิวข้าวและคือใครได้ไปเอาพวกเนื้อหมูหรือไก่มาปะ
กู
นั่นแหละ
กูได้ปลามาแค่หนึ่งตัวกูตบ
เอ้ย เอ้ยเราเราเราหาที่ซุกหัวนอนดีกว่า
เลย ไปสหารที่สู้หัวน้อง
อืม
เราเข้า
เออยอดเอานี่ไปยอดยอดยอดเอานี่ไปก่อน
อะไรอะไรอะไร
เอาไม้ไป
อ่ะ
เอาไปเลยนี่นี่
เอ้า
ไป
โอ้ตีไม้
โยนผิดอันไอ้สัตว์
ทิ้งเป็นกองขยะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราพวกมึงพวกมึงเดี๋ยวแป๊บนึงกี้ สอง
อ่าเนื้อ
ไอ้ยอด
ฮะ หิวมาก
เอาเนื้อไปสอง
โอ้โห
คนละสองอะเอาง่ายๆ
เฮ้ยเอ้ยเราเอ้ยเราผมผมสร้างโต๊ะเตาเผาได้เตาเตาเผาได้ละ
เอาสิครับรอเลยล่ะจังหวะนี้กูคุ้มกันให้
ผมกัน <laughs> เพื่ออาหาร เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ยเสียง
โอเค
ได้ยินเสียงใกล้ๆแล้วเราเราเราจะไปอยู่ในนั้นกัน
เราเรามีที่ซุกหัวนอนอยู่ สักจะทำดาบหินไม่ได้ทำพลั่ว เอ๊ะ แค่นี้ก็มีที่ป้องกันอันตรายละ เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ที่นี่เองไม่เป็นไรหรอก speedrun ที่นี่ได้
ไปกูจะอยู่กับมึง
ก็ต้องช่วยกัน
อ๋อไอสัตว์กูก็ตกใจว่าทำไมมันทำไมมันไม่อันนี้ให้กู
เฮ้ยเนื้อเสร็จแล้วหิวมาก <coughs>
ไม่ไอ้เย็น ฆ่ามันดิ
โอเคเอาพี่เซหนึ่งชิ้นนะ เดี๋ยวเผื่อให้พี่เซด้วย
ฮะ
โอ้ยเยโพ
กูจะเผาเอง
ยีโฟ
ซิด
อ่ะเอานี่ไปไอ้ที่เตาอาหารเตาเผาอาหารเอาไป
เฮ้ยไอผีพาย
ผีพาย what the fuck
เย่
อ่ะพี่เซอ่ะเอาเนื้อไป
เออเซมึงมีฐานไม่ใช่เหรอ
เอาเนื้อไป
ฮะ
มึงมีฐานไม่ใช่เหรอ
ผู้มีพระคุณเฮ้ยแอปเปิล
มี
เออเอามาเอามาสักก้อนหนึ่งดิ
แอปเปิล โอ้ยเฮ้ยเราขุดเราเราขุดทำบ้านเถอะ อยู่ในนั้นนะ
มันกูได้ยินเสียงกำลังเสริมมันมา
He's coming
เฮ้ยเอาถ่านมาก้อนหนึ่งดิเซ
เอ้ยตัวนี้มีท่าน
เอากูเอาไม่ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาชามไม่ใช่เอาชาม
เอ้ยในน้ำในในในนี้มีท่านเร็ว
เมียนเดียว
ในนี้มีท่าน เฮ้ยยีโพ
อุ้ยอุ้ยเนี่ยยี่พวก
เยี่ยเยี่ยบุเยี่ยบุ
ยีพง
โอ้
เอ้าไอ้เหี้ยเตา
เอ้าเตาเผาเอ้ยเตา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 ยังอยู่
เตาเผาอาหารกูต้องทำใหม่ใช่ไหม
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเอง
ทำไมมัน ทำไมมันเล็งกูวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เข้าเข้ามาเหอะเข้ามาเหอะ โอเคอุดลินก่อนโอ้ยอุดรู
มีเวลามาอุดดินด้วยนะ
ต้องมาทำอะไรแบบนี้เนี่ยต้องอุดเศษซากอารยธรรมที่เยโพมันเคยก่อไว้เนี่ยนะ หายนะ
นี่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 ยอดยอดมาหลุมนี้หลุมนี้ยอด เออยังกูถามไปด้วย หลุมเนี้ย
เอ่อเอ่อเอ่อมีมีทรายอยู่อ่ะเข้าไป
นี่
อ่ะจะไปโอเค ก็อย่างน้อยก็พอซ่อมบ้านได้อยู่วะ ทำไมซอมบี้มันเยอะจังวะ
วางแผนหนึ่งอ่า
ในมันกลางคืนซอมบี้มันก็เกิด
ว่าแต่ เนื้อกูอยู่ไหน
เนื้อ
เนื้อหมูสองชิ้นกูหาย
น่าอยู่กับยอด
อันนี้นี่นี่นี่มีเนื้อหมูอยู่ในตัวสี่ชิ้นของผมเนี่ย
น่าอยู่ในยอด
เอามาสองชิ้น
เอาไป หนึ่งสอง
เออ
ของพี่ซีเอาไปสองชิ้นเถอะ
อ่าฮะ
เคยติดนี่ไว้สองชิ้น
พอดี
<coughs>
อ่าเดี๋ยวไปหาไม้แป๊บ
เอ้ยผมก็มีไม้ไม่ต้องไปก็ได้เนี่ย
จะเอาไม้แบบไอ้นี่ จะได้ทำเตาเผา
เลือดกูเต็มสักที
โอเคแล้วแต่ท่านเลย แต่ในนี้ท่าน
เฮ้ยเพลง Minecraft มาว่ะ
เพลงไม้ครับ นึกถึง
เอา
นึกถึงเพลงที่มันตอนลงลงลงเหมือนดันเจียนอะ
เออ
นี่เป็นเมือง
ก็อันสองชิ้นเอาถ่านมาเอาถ่านมาก้อนหนึ่ง
อีกตั้งยี่สิบก้อนอ่ะมาเร็ว
ยอดถ่านมาก้อนหนึ่ง เออจะเผาปลานั่นกูตกปลามาได้กูต้องเผาหน่อยแล้วแหละ
ตกครับ
แล้วกูตกปลาต่อแล้ว
ไปตกปลาซะแล้ว
ปลามึงจนกว่าจะแดกอะเฮ้ยปลาไม่ได้แดกเร็วอะไรขนาดนั้น
ตกปลายังมีสมาธิ
ยอดยอด
อ่ะ
เนี่ยให้กูมาเพื่อ ให้กูมาเพื่อ
ดอกบัว
ให้กูมาเพื่ออะไร
ไปปลูกสิ ไปพบวิหาร
กูไม่เอากูมาปลา
เฮ้ยวิหารใต้น้ำเว้ย โอ้
เดี๋ยววะ
เดี๋ยวแป๊บนึงวางใบบัวก่อน
<laughs> วางไว้ด้วย
ไม่มีประโยชน์เราจะเอามาทำไมเนี่ย เฮ้ย โอเคโอ้โหเสียดายแต่มันก็ไม่เป็นไรมียังมีกล้องให้เพิ่มอีกใบหนึ่ง
ดัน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 
เออคุณกดไปเรื่อยเลยขี้เกียจคราฟใหม่อ่ะ
ไอ้กล้อง เอ่ออะไรเนี่ย อ่ะ ให้ท็อต
นาชีไปไหนวะ
วัดอะไรวะ
นี่แล้วก็
นะ
ยอด
อะไรเอ่ย
กูเจอเพื่อนมึงอะ
เพื่อนไหน ไม่ใช่
อันนี้ไป
ป่าปักเป้าเลยนะ
<laughs> ใครมีเอาถ่านมาก้อนหนึ่ง ไม่ก็สองก้อนก็ได้ เออ
อ่ะ โอเคอ่ะทำประตู แล้วก็ อืม
ว่าแต่ใครขุดกล่องไปวะ
ผมเองแหละ
อ๋อ
วันนาชีตาย
อย่างนั้นพี่ไม่เถียง
เป็นกล่อง เอออ่า เราไม่มีคนแก่เลยเราจะหาที่นอนไม่ได้นะ โอเคบูรณะบ้านเรียบร้อย แล้วก็ต้องทำการวางเตาเผา โอเคสมมุติแบบ
เอ้ยมาละ
เดี๋ยวทำหน้าตั้งเป็น วี แบแบแม่งเลย
ได้ทาง
เริ่มเช้าแล้ว
เนี่ยเนี่ย ทำหน้าต่างเป็น วี แบแบเลยไหมดูหน้าต่างบ้านผมดิ
ฮะ
วี แบ แบ
What the fuck is this?
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีวิธีซ่อมแซมอยู่ คือทำบันไดไง ทำบันไดเอ้ยมันพอป่าวะ ดูจากลูกกลางพอ
เฮ้ยยอด ซูมยังไงวะ
เต้ เต้เอานี่ไป
อะไร
เอาไว้ตกปลา
เอาไว้ตกปลา
อ๋อฮะ กูกูจะซูมกูจะซูมยังไงอะ
ซูมกดตัวซี
ซีไงตัวซีกดตัวซีอ่ะ
กดตัวซีกดตัวซี
ซี
ตัวซีค้างอ่ะ
ซีซีค้างไว้นะไม่ใช่กดซี เอ้ยทำอะไรรีบ
ไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นเฮ้ย
รีบทำอะไรก็รีบทำนะ โอเคทำพวกหินแป๊บ
กูเจอกูเจอเป้าหมาย
โอ้ skeleton ไอ้เหี้ยเฮ้ยยอดเราเรามา skeleton ด้วย
ไอ้ sniper นะ
ไอ้โพลา
นั่นไงพูดไม่ทันคำโอ้ยแต่ตอนเช้าแล้ว
อะไร
พอพร้อมเก็บของออกเดินทาง
อืม อืม
เก็บของออกเดินทาง
เย่
เอ้านึกว่าจะตั้งถิ่นฐานอีกฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร <sighs> ถือว่าเป็นบ้านพักชั่วคราวแล้วกัน แป๊บนึงตัดก่อนตัดของก่อน
ดูเต็มตัวกูเลย
เต็มตัวไงเต็มตัวเต็มตัวพร้อมไป
อย่าลืมเก็บทอนนะพี่
ไปเดี๋ยวไปช่วย
โอ้ย ขอบใจมาก อย่าลืมเก็บ
เอาไฟไปด้วยพวกมึง
เก็บทอดด้วยเก็บทอด โอเค
อ่าอันนี้ของมึง
อันนี้ด้วย
ไม้มึงแล้วก็ ประตูมึง
ไม่มันกูได้ยินเสียงซอมบี้ใกล้ๆอย่าบอกนะในในนี้มีถ้ำ
ไป
น่าจะ เพราะว่าได้ยินเสียงบ่อยมากเลย ถึงเวลา
อ่ะโอเคครบละ
อ่า
กดสี่ครั้งแล้ว <coughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอเคไป เดี๋ยว
เฮ้เซมึงหายไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่
<coughs> อยู่นี่
แล้วกูเห็นธนูมันปัก
เรา เอ้ยเราเราคาบเรือดีไหมเราคาบเรือดีไหมเราไปสุดไกลโพ้นตรงนู้นเลย
มือมึงนะ
โอ้ยแม่ง
ครับเรือ
อย่างพาที่แล้วอ่ะ
อ่ะวางให้อ่ะครับเลย
<laughs> มาเดี๋ยวคาบเอง
บริการ
ชึบ ชึบนะเรามีซ้ำคน
โคครับเรือส่วนตัว
หนึ่งสองสามเอาไม่เอาส่วนรวมอ่ะ
เดี๋ยว
อ่ะเอาไปสิ ไม่ต้องเกรงใจ
กูได้เสริม
<laughs>
อะไรวะ
แรงน้ำใจจังอ่ะไปขุดโต๊ะครับแล้วก็เรียบ แล้วก็หยิบรองเท้าของแกมาซะแล้วก็รีบออกเดินทางได้ละ
เรื่องนะทราย
ข้าไม่ชอบทราย
ตามกระแสไม่เข้าไปทุกที่ไปเลยไปทางขวา
เลย ทะดำดำทะดำดำทะดำดำทะดำจะกลัวมันทำไมล่ะ
อุ้ยลงมา ไม่ไม่ใช่หรอกน่ารัก ไปเราตรงอย่างเดียวเลยเราออกจากเกาะหาเหี่ยวนี่สักที
ผมไม่มีทิ้งอะไรไว้ด้านหลัง
ไม่มีแล้ว
เอฟ ห้ามองวิวแม่ง
เออข้างล่างน้ำใสมากเลย โอ้ ถ้ามองในมุมมองแบบนี้เออสวย
อุ้ย
แวะแวะก่อนนี้ก่อนไหมแวะแวะ
อุ้ย
ไบโอมไบโอมไบโอม
ก่อนนี้ก่อน แต่ว่าไบโอ
กึ่งกึ่งป่ากึ่งป่าแต่ว่ากึ่งทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ย ไปเราเราลองแวะก่อนอย่าเพิ่งทุบเรือนะ
โอ้ยเดี๋ยว
ไม่ทันละ อ่ะชิปชิปซ้าย
เมื่อเมื่อกี้คือพี่บักไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูบัก
ชิปซ้าย
ปักได้ไงวะ
เฮ้ยแกะ
โอเค
แกะเหรอ แกะเอาไปไหน
เอ้ยไปฆ่าแกะเร็ว
ได้แกะมาสองนี่สาม
เฮ้ยไบเฮ้ยไบโอมป่านี่ก็สวยดีนะเนี่ย
ไว้ ได้แล้วหนึ่งเตียง นี่แกะตรงนี้อีก
มันเล็กมันเล็กนะตรงเนี้ย
โอ้โหแกะมาสวรรค์แกะ
อือ
แก
บีโฮ
เงี้ยเงี้
เอส
เฮ้ยแกะ
ย
เอ
แม่งทั้งหมดเลย เฮ้ยใครได้ขนแกะมากี่ตัว
เฮ้ย เฮ้ย That is a วัว
หนึ่งสอง
Kill them เฮ้ยแม่งมี
เอ้ย
อ่า
ลูกวัวกูไม่เอา
กูมีขนแกะห้าเอามารวมกันเดี๋ยวกูทำเตียงให้แล้วก็ขอไม้เก้า
เอาใครเอาคนแกะอ่ะ
ต้องการขนแกะสี่อ่ะ เอาเป็นสีขาวนะ
โอ้ชิคเก้น
กูไม่มี
โอ้ยตรงนั้นวัวเยอะมากเลย
ก็ มึงมีขนแกะสีขาวกี่ตัว
เอ่อสามตัว
กี่อันดิ
ก็ได้หนึ่งเตียงแล้ว
อ่าเอามาก่อนก็ได้สีขาวอ่ะเอามา
อ่าไป อย่าไปทำอะไรมั่วซั่วแล้วกัน
โอเคแล้วก็เอาไม้มาเก้าเอาเอาไม้มาเก้าดิ
เอาไม้กี่บล็อก
ใช่เอาไม้เก้าบล็อกเก้าบล็อก
นะเก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เก้า
เออเอาไก่ไปด้วยเดี๋ยวจะได้ทำอาหารกิน
เจ็ดแปด เออของผมไม่ไม่เป็นไรหรอกเรามีเนื้อแกะแล้วผมมี
เอากูโยนทิ้งเฉย
เดี๋ยวทิ้งทำไมล่ะ
ไม่รู้
ไก่
เราตัดไม้ไบโอมป่าไปด้วยดีกว่า
มึงทิ้งกูเลยอ่ะ
ทิ้งไก่เหี้ยแล้วกูกำลังยืนจัดของอยู่
ทิ้งไปดิ เอาอาหารก่อน ขออาหารก่อนก่อนพวกเองจะไป
เราเป็นนักผจญภัยผู้โดดเดี่ยวไง เราเราจะเราจะไป
จะใช้
ไปลูกเดียวอ่ะ
เฮ้ยนั่นมันเตาโอ้โหเต่าโคตรเยอะเลย
ขุดยากจังวะ
เต่ามันโคตรเยอะเลยยอดดูนู่นดิ
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะ กูเห็นแม่งสามสี่ตัว
โห สามตัวเอง เฮ้ยสวยดีเว้ย
เอ้ยมีไอไอตัวไอตัวที่สี่อยู่ใต้น้ำมองไม่เห็นหรอก
ไปแล้วก็มันว่ายไปแล้วไง
ไม่ใช่ไงกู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 เห็นเป็นสี่ตัวกูนับสี่ไงไอที่นี่มันตัวที่ห้านี่หว่า
มึงรอกูด้วยกูวิ่งไม่ได้กูหิว
กูหิว
อ่า
ไอที่เต่าห้าตัว ดีสุด
เฮ้ยไม้ไม้ใบอมปลายมันเยอะมากเลย
เออ
ขวานหินมันใกล้จะพังแล้ว
เอาไม่ไงพัง
ขออาหารแป๊บ มีปลานี่หว่าเออกินปลาแป๊บ
คือคือกว่าจะหมดต้นก็คือผ่านพังไม่รู้ไปกี่อันแล้ว
ไง
เออใครเอาใครมีเนื้ออะไรบ้างเอามาเอามาเดี๋ยว มีเดี๋ยวเอาให้
ไม่มีเหี้ยวอะไรเลย
มีเนื้อแกะสี่อัน
เอามามาเดี๋ยวพอให้
เอามา
ซีกินไก่เปล่า
นะ
เอาไปแกะเผาแล้ว
ไก่เปล่า อ่าไปคนละครึ่ง
อ่าได้
โอ้โห ต้นหนึ่งเนี่ยได้หกสิบสี่เลยเหรอ ต้นหนึ่งนี่นะเนี่ยหมดต้นเนี้ย
อืม
ได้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 ไม้เนี่ยท่อนไม้โอ๊ก
มึงก็ดูปริมาณไม้สิ
ได้หนึ่งชุดเลยฮะเอาไปให้
อ่ามึงก็ดูปริมาณไม้สิ
โอ้โหอย่างเยอะเลย
ถ้าเราตัดประมาณอ่าประมาณสิบหกบล็อกก็ได้ประมาณอ่าถ้าเราไปเหลาเนี่ยประมาณประมาณนี้หกสิบสี่
ทั้งหมดต้นนี้ใช่ไหม
ถ้าแบบว่าเราตัดไม้ได้ประมาณสิบหกบล็อกอะแล้วเราไปเหลาก็จะแล้วเราก็มันจะได้ประมาณนี้หกสิบสี่บล็อก
เดี๋ยวเดี๋ยวลงมา
แล้วกูก็ได้ต้นไม้กลับมา ปลูกแม่ง ปลูกแม่ง
อย่าลืมกล่องคราฟกลับไปด้วยนะมึงเนี่ย อ่ายอดเดี๋ยวนะ
หึ
ของเอ็มแกะห้าอันใช่ไหมห้าชิ้นอ่าเอาเนื้อของแกไปแกะ ไป
เออ ขอบใจ คือเราอยู่ในโบอมป่านี้เราเราจะซ่อมรถแถวๆนี้ก่อนไหมหรือว่าเราจะไปเลย
เนี่ย
มันเป็นเกาะเล็กๆอะ
ขออาหารเสร็จกูไปเลย
นะ
อาจจะยังไม่ไป
เดี๋ยวรอขออาหารเสร็จก่อนเดี๋ยวกูไปเลย
อ่ะ
เดินแถวๆนี้
อย่าลืมโต๊ะคราฟกลับไปด้วยนะยอด
อ่าได้ได้ได้ ขี้เกียจขับใหม่ใช่ไหม
เออขี้เกียจคราฟใหม่
โอ้ย
ไม่ตายสิเชดเดอร์แซงแซงมันแยงตายจริงๆเลย ไปทางไหนนี่ ไปไปไหนก็ไม่บอกกันเลย
งั้นไปฝั่งโน้นนะไฮเซไปฝั่งโน้นอ่ะ
โอเคไม่ต้อง
อ่ายอดเขากล่องขาวเองกลับไป
เอ้ยเวลาจะกดวิ่งทีนี่ก็คือปวดหัวเลย มา
เออ
เข้าไปในป่านั่นเลยเหรอ อ่ะไปก็ไปวะ
นะ
ในป่าเจอวัว
เจอวัว
ไบโอม ไบโอมหน้าหนาวใช่ปะเนี่ย เราต้องไปทาง
อ่
อ่าฮะ
ไหน
า
เจอหมู
เซมันเดินไปไหนของวะ
นะ
เห็นเจอไบโอมเลย เจอแต่อะไร
มึงมาผิดทางเปล่าเชี่ย
น่าจะงั้นแหละ
เซมันเดินตรงไปปะ
กูเดินตรงมาดิกูจะเลี้ยวทำไมล่ะ
กูว่าแล้ว
ไม่เก็ตเราเดินผิด
นี่ยอดยอดยอดไอตอนที่เราเดินมาเดินตรงไปเลย
โอเคอ่ะเดินตรง ทางที่ดีที่สุดคือเส้นตรง เส้นตรงลุยแม่งตรงนี้แหละ
โอ้ต้นไม้โอ้แกะ
ไปแกะอีกแล้ว
อือ
เอาไปเพื่อเอาไปเพื่อ
ได้ละคนหนึ่ง ได้แกะมาคนหนึ่งแล้วครบละได้แกะมาครบละยอด
โอ้โหแล้วเดินซะลึกเลย
นี่มาแล้วกูก็เจอลาวา
เอ้ยเจอม้าแล้ว
ตะวันเผยตกไปด้วย
พี่บอกว่ามันจะมีม้าขาวอยู่โอ้โหฟิสิกส์เกม โอ้โห
มาขาวอยู่ก็เป็นกระจกมันก็แล้วก็มีลาตัวหนึ่งอ่ะ
นี่ใช้เทือกเขาโอลิมปัสปะเนี่ยโอ้ย
เอาเบอร์ตกนะ
ลงลงน้ำ เออ เดี๋ยวหาวิธีขึ้นเองก็ได้วะ
พวกมึงไปผิดทางวะเนี่ย
ก็คงงั้นแหละ
เอาตายหาแล้ว
งั้น เอ้ยเอ้ยเจอไบโอม
สุดท้ายก็ทิ้งกันเลย
เอ้ยเอ้ยเจอไบโอมไหมเนี่ยหน้าหนาว
สุดท้ายเขาก็ไม่เอาเราอยู่ดีอ่ะ
อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ
วิววิวโอ้ย
พี่อยู่ในไบโอมแหละ
ไปโอมเขตหนาว
เนี่ยพอมาถึงละ เขตหนาว
ถึงแล้วเหรอโอ้ยเจ็บ
ไม่ใช่หิมะ
ไม่
มันเป็นพวกต้นไม้
มันเป็นต้นไม้สูงๆไง
อ๋อรู้ละ อยู่ในนี้แน่นอนเลยอยู่แถวๆเนี้ยเอ้ยมีเห็ดด้วย เก็บก่อน อย่าไปโดนมันนะเจ็บมาก
เชอรี่โอ้เจ็บเจ็บ
บอกแล้วว่าเจ็บมาก เจ็บเจ็บถึงตาย
อ้าวมึงไปอยู่มึงไปอยู่ในไบโอมตอนไหนวะ
แม่งทิ้งนี้อ่ะ
อย่าไปทุบคลิกขวา
รู้แล้ว
โอ้โอ้ เออถ่ายแต่ไม่ดีแล้ว
อย่าเริ่มมืดละ
เดี๋ยวค่อยเอาไปปลูกที่บ้านเอาก็ได้
นี่มาอยู่ในไบโอมไม่บอกกูเลยนะ
เออ เขาบอกว่าเจอไบโอมหน้าหนาวแล้ว
แต่กูก็เจอพวกมึงแล้ว
ไหนวะ
ไหนวะ
เฮ้ย น่ากลัว
อ๋อนั่นไงเฮีย
มีกา
โอ้โหแล้วมาซะไกลเลยเออแต่ก็ไม่เป็นไร ทีหลังไปแน่มันให้บอกด้วย
ของกิน
อ่ะยอดยอดยอดเอานี่ไปเอาไม้ไป
อันนี้เนี่ยเอาทอเอาทอยเอาทอยกันไปเอาเอาทอยกันไป
นี่นี่เอาไม้ไป
เอาเอา
ยอดยอด
ทอทอ
นี่ไม้
เอาจุ๊บเอาไปคนละ
เอาไม้ไปเนี่ย เนี่ยไม้อ่ะ
โอเค แป๊บหนึ่ง เอาของออกจากตัวก่อน ออกไปหินแกรนิต อือหือมีเป็นชุดซะด้วย พอไม่เก็บละ
เราวิ่งแล้วรออาหารกูจะลด
แล้วไป ไปข้างในเดี๋ยว
นี่แล้วอ่ะ เจมึงอย่าเพิ่งเดินหลงใจเย็นอย่าเพิ่งรีบไป
เถอะ
โอ้ shit
เราไปทางไหนเดี๋ยว ตรงนี้เรามาลึกมากเลยเราควรจะเดินต่อไปทางนู้นนะ
เออเดินต่อไปตรงนู้นไปไปตรงนู้นกันไป
รวม
เราเราควรเดินต่อไปทางนู้นอ่ะมันมีอะไร
ทางนู้นกูไปมาแล้วก็ไม่เห็น
อ่าเดี๋ยวนะเซมึงไม่มีอาหารใช่ปะ
มี
โอเคเออ
อ่าเอา มานี่มานี่มากู เดี๋ยววะ
อยู่ไหนวะ
นี่อยู่นี่
ว่านี่ไง
ปัก
อยู่ก็ลงกัน เฮ้ยอย่าดักกู
ใคร <laughs>
อ่าเอานี่ไปแล้วก็อันนี้
อ่ะ
เย่
ตอนนี้เหมือนใกล้จะใกล้จะตายห้องแท้ละ ไม่ใกล้แล้วโอเครีเลือดรีเลือด
บ่อลาวาเลย
วางไปทำไมวะ
เฮ้ยเจอบ่อลาวาเว้ย
ว่าเราว่าอย่าไปทำเลยตกไปตายนี่กูไม่เกี่ยวนะ
คลาสสิกโอ้โหแมงมุมเต็มเลย
เฮ้ยเก็บเก็บเก็บเฮ้ยตีมันตีมันเราจะได้ใยแมงมุมเราจะได้ไปทำธนูกัน
เจโนยกาบันไซอุ้ยเหี้ยบ่อลาวาโน
อย่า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 เดินนะ
เอาตรงไง Discord อะไรวะ
มา
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นเอาโอเว่นคิงดอมร้อยวันพอดีเลย
เข้า
พี่โอเว่นเขาลงคลิปใหม่
เฮ้ย โอ้ย
ใจเย็นเด้อมึงรอกูก่อนใจเย็น
อืมอืม
อ่า
เย่
เอาทิ้งกู
ทิ้งก็เฮียแล้วมึงรีบมาเร็ว
แล้วก็
เร็วไปเร็ว
เฮ้ยหมาหมาใครมีกระดูกมั่ง เราสามารถไปสัตว์เลี้ยงมาได้โอ้เยโพ
ๆโอ้
อุ้ย
เยี่ยโ
ไปแล้วไปเร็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 วกว่า skeleton ก่อน เกลไม่เจอ skeleton เจอแต่ซอมบี้
นั่นไง เอ้ยเอ้ยจะตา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 ย ไม่รู้อาหารไม่เปลืองเลยทีเนี้ย ตามอยู่นั่นแหละ ไอ้
ยังไงอารยธรรมอะ
What the fuck
อารยธรรม
อุ้ย
เลย โอ้เฮียยีโพดักหน้ากูเลย
โอ้อะไร
ใช้สิทธิ์บ่อยๆเถอะคอมนี่
ทำไม
มาขึ้นเรือ
โอ้ย ล่วง แล้วหมากูหายไปไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันก็วาร์ปตามมาพี่ก็บอกเลย แต่ใบบัวย่างเยอะเลย
มันก็เล่นชนจนเรือจะคว่ำเลย
เอ้ยไบโอมนี้มีไม่มีสลามด้วยตอนนี้ต้องมีแมมมดแน่นอน
อ่า
Witch
เกิดโคตรเยอะมันเกิดมองแถวเลยอะ
เอาจริงดิมึงจะทิ้งกูไว้งี้เลยเหรอ
ทิ้งเลย
กูแย่ว่ะ
มันแย่อย่างมันแย่
เอาตัวรอดมันยอดดีไง โอ้โหมันไม่มันมักจะมีอุปสรรคตลอดเลยเวลาจะกำลังจะไปหาอะไรสักอย่างเนี่ย รู้ว่าเสี่ยงแต่โอ้โห
เอ้ย เอื้อ
โคบลูยิงตาย ว้ายเหี้ย อุ้ยติดเหี้ยเอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยพี่รอรออยู่จุดนั้นนะพี่เตก็ต้องเอ้ยพี่ อู้ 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 อู้
อะไร
ไงคน
โอ้ย
โอเคก็จบไปแล้วนะครับก็สำหรับไมค์ครับสำหรับ อี พี ที่สองนะโอ้โหเปิดมาจิบหายไววอดแล้ว เปิดมาก็จิบหายกันหมดแล้วแต่ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับสำหรับวันนี้ผมกับเยโพเอ้ยไม่ใช่สิผมกับผมกับพี่เซแล้วก็พี่ลักเก้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แรงแรงค่ะไอ้คิดแม่งอะไรตัวตนเลยเหี้ยเอ้ย
จมน้ำตายดีกว่า
บาย